ดูที่ปัตตานีกันบ้างนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ปูพรมพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะ หลังจากที่พบว่าพื้นที่นี้มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมสูงสุดนะคุณผู้ชมคะซึ่งทางผู้ว่าจังหวัดปัตตานีเนี่ยเป็นประธานพิธีปล่อยแถวชุดปฏิบัติการสาธารณสุขในพื้นที่อำเภอยะรัง เพื่อเอ็กซเรย์พื้นที่หมู่บ้าน แล้วก็ประกาศปิดชั่วคราวนะคะ จุดแรกที่มีการตรวจเนี่ยก็คือในพื้นที่ตำบลเขาตูอำเภอยะรัง ครอบคลุม 1,589 หลังคาเรือนประชากร 4,225 คนก็จัดกำลังออกเป็น 6 ชุดปฏิบัติการนะคะ ในพื้นที่อำเภอยะรังเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดมากที่สุดในพื้นที่ปัตตานีค่ะ ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหมดเนี่ยนะคะในพื้นที่ 35 รายนะคะ ใน 11 หมู่บ้าน นอกจากนี้ยังเตรียมพร้อมที่จะติดตามดูอาการคนที่จะเดินทางกลับจากมาเลเซียในวันที่ 18 เมษายนที่จะถึงนี้คาดว่าในพื้นที่ปัตตานีเฉพาะที่นี่นะคะไม่ต่ำกว่า 1,000 คนที่จะเดินทางกลับมานะคะสำหรับสถานการณ์โควิด-19 วันนี้นะคะมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 85 รายเพิ่มขึ้น 3 ราย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงต้องมีการคัดกรองอย่างถี่ถ้วนค่ะ
ถึงยอดที่ 85 นะอย่างที่บอกว่าเพิ่มขึ้นอีก 3 รายก็เป็นเคสจากทุ่งยางแดงนะครับสถานการณ์วันนี้ที่อื่นนั้นตอนนี้หยุดนิ่งนะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวมากเราก็จะเพิ่มอยู่ 2 จุดคือที่ทุ่งยางแดงกับที่ยะรังนะครับ ยะรังนั้นเพิ่ม1รายก็เป็นรายที่สัมผัสเก่าที่ว่าระยะเวลาของการฟักตัวพอดีแล้วเราก็ตรวจเชื้อเจอพอดีแต่ว่ายะรังนั้นมีความโชคดีที่เรากักกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าต้องการทำการบ้านว่าเนื่องจากมีบ้านจำนวนมากเราต้องการคัดกรองให้มากขึ้นนะครับของทุ่งยางแดงนั้นที่เราบอกว่าปัญหาก็คือว่าการค้นหายังไม่ค่อยเจอนะครับผู้สัมผัสการรับรู้ในกันน้อยวันนี้ต้องปูพรมกันอีกรอบ
ส่วนที่กระบี่นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เขาก็มีการคุมเข้มจุดคัดกรองในพื้นที่ระหว่างอำเภอตำบลแล้วก็หมู่บ้านนะคะแม้ว่าจำนวนผู้ป่วยสะสมยังคงที่ 16 รายมาเป็นเวลากว่า 1 สัปดาห์แล้วนะคะล่าสุดทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดกระบี่ออกประกาศเพิ่มเติมฉบับที่ 11 แล้วนะคะเป็นสาระสำคัญก็คือว่าการผ่อนปรนให้สถานที่อย่างร้านสะดวกซื้อร้านค้าปลีกขนาดย่อมนะคะร้านค้าปลีกชุมชนรวมถึงสถานประกอบการในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ที่ได้รับการยกเว้นให้เปิดจำหน่ายสินค้าได้นะคะสำหรับร้านอาหารเครื่องดื่มให้เปิดให้บริการ ตี 5จนถึง 4 ทุ่มจากเดิมเนี่ยนะคะให้ปิดตั้งแต่ 2 ทุ่มนะคะแต่ว่ายังคงห้ามนั่งที่ร้านอยู่ต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นส่วนการขออนุญาตเข้าออกเมืองยังต้องเดินหน้าตามปกติจะมีผลตั้งแต่ตอนนี้ค่ะจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะการจำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ยังเข้มอยู่นะคะเพราะว่ามีการขยายเวลาห้ามจำหน่ายเพิ่มเติมก็คือว่าห้ามขายจนถึงวันที่ 30 เมษายน